พี่ได้ยินเสียงไหม ไงวะ เฮ้ย ตรงนั้นเหรอทุกคน ใครวะเนี่ย นางจันเหรอ เฮ้ยผู้ชายคือใครอะ
ไป ให้โอกาสไปกับกู ตอนนี้กูจะไม่ได้ไปไหนอีก
เฮ้ย
ไปเฮ้ย
เฮ้ยเป็นใครวะ
กูเป็นใครมึงรู้ดิ
มึงเป็นใครกูถามมึงมึงเป็นใครพูดมา
กูมาจับตัวนางตัน
นางจันเป็นไงมั้งเป็นไงบ้างนางจัน
มันทรยศกับ ดวงฤดี
อ๋อ มึงเป็นทาสรับใช้ของหมารับใช้ของไอ้นางดวงดี อ๋อมึงจะมาเอาตัวนางจันเพื่อ ดวงดีสั่งให้มึงมาจับตัวไป
ทำอะไรใส่กู
นางจัน ลงไปนางจันลงไปก่อนเดี๋ยวผมออกมา เจอของดีเป็นไงล่ะแก้วคนเหล็กกูเป็นไงล่ะไงแก้วคนเหล็กเป็นไงวะ สวัสดีครับพี่ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยแล้วก็พี่แฝด V สอง ทุกคนนะซึ่งตอนนี้ผมเองก็อยู่ที่ สถานที่เป็นวัดร้างทุกคนนะผมมาหานางจันมาดูว่านางเป็นยังไงบ้างนะทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เจอใคร แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำขึ้นสูงมากๆนะ น้ำขึ้นสูง ขุ่นด้วยนะฝนตกต่อเนื่องเลยบ้านผมนี่ฝนยังไม่หยุดนะแถวภาคเหนือนี่ไปหน้าหนาวกันแล้วนะทุกคน เข้าหน้าหนาวอากาศเย็นแล้วบ้านผมยังมีฝนตกไม่หยุดเลยทุกคนนะ วันนี้ ก็ถือว่าดีอย่างทุกคนนะที่ฝน ไม่ตกนะคราวนี้ฝนไม่ตกก็รู้สึกว่าแดดออก นะสว่างขึ้นมาหน่อยหนึ่งทุกคนนะ โอ้ แล้วมีน้ำเสียงดังมากๆเลยพี่ โอ้ คนดูนะ ดูดิ ปกติน้ำมันใสแล้วก็จะไหลมาเป็น step ที่ สวยแล้วก็ดู ไม่น่ากลัวเหมือนตอนนี้ทุกคนนะ ตอนนี้ดูน้ำดูน่ากลัวแล้วก็ดูมีความ เขาเรียกว่าไงมีความเชี่ยว มีมีอะไรแบบว่าเขาเรียกว่ามีความน่ากลัวซ่อนอยู่ในในในน้ำทุกคน เห็นไหมฮะ ซึ่งผมกะว่าจะมาถามนางจันว่าพร้อมหรือยัง ที่จะไปแก้แค้น นางดวงดีกับผมเพราะว่า มันได้เล่นงานน้องต้นไม้เกือบตายนะทุกคนนะ เกือบตุยเลยน้องต้นไม้ทุกคน ผมเราถามว่านางจันพร้อมยัง ให้ไปช่วยแก้แค้นนางดวงดีกับผม ไปเป็นเพื่อนผม นะ แล้วก็ชวนคนอื่นไปด้วย ชวนน้องผมนะ น้องต้นไม้ก็ตอนนี้ก็ ดีขึ้นละไอพี่แต่ผมเชื่อว่าพี่ เอฟ ซี หลายคนเป็นห่วงแล้วก็ อยากให้เราจัดการนางดวงดีให้ได้ไวที่สุด ไม่ให้มันก่อความวุ่นวายอีกนะ ครั้งก่อนน้องต้นไม้ก็สับเพ่า ลืมเอาของดีตัวไปนะผมให้ไว้แล้วแก้วคนเหล็กก็ให้ไว้ นะ เบี้ยแก้ก็ให้ไว้แต่น้องไม่ได้ใส่ไปนะน้องรีบ น้องคงคิดว่าน้องคงไม่เป็นไร สุดท้ายเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะ ดูก่อนว่านางจะมาตอนไหนเพราะผมเองก็ไม่อยากจะเข้าไปวุ่นวายกับที่พักของนางนะ นางมีที่พักอยู่ข้างในนู้น ฝั่งนู้นเป็นศาลาร้างอยู่ นางทำเป็นที่พักนาง ผมเผื่อเข้าไปแล้วนางอาจจะทำธุระส่วนตัวอยู่มันดูไม่ดีทุกคนนะ เดี๋ยวขอนั่งรอแถวนี้แล้วกันแล้วก็ พาพี่ เอฟ ซี ชมวิวบริเวณแถวนี้ไปก่อนนะวัดร้างที่ออกมาสวยและธรรมชาติมากๆทุกคนนะ ก็ฝากพี่ เอฟ ซี นะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ทีทุกคนนะแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook พี่แฝดพาไปเรื่อยเพจใหม่ด้วยนะผู้ติดตามประมาณหมื่นหมื่นกว่าคนนะวันหมื่นแปดร้อยหมื่นแปดพันคนนะฝากติดตามทีนะเพจใหม่ผมเพจเก่าก็ปลิวแล้วทุกคนนะไม่รู้ใครแฮ็ก โอเค แล้วก็พี่คนไหนสนใจนะอยากจะบูชาเบี้ยแก้แก้วขนเหล็ก แร่เหล็กไหลเจ็ดสีนะติดต่อมาได้เลยทุกคนนะ นะ ผมสามารถลดราคาให้ได้แต่ว่าต้องดูความจำเป็นด้วยทุกคนนะถ้าเป็นพวกแก้วขนเหล็กกับเหล็กไหลเจ็ดสีนะ ราคาอ่าสูงหน่อยแต่ว่าของดีทุกคนนะของดีจริงได้มาจากพี่หญิงเพชรปลูกเสกมาเรียบร้อยติดต่อเข้ามาได้ทุกคนนะ ผมทิ้งเบอร์มาให้ศูนย์หกหนึ่ง ห้าเก้าสาม ศูนย์สี่ศูนย์แปดหรือใครอยาก add ไลน์ add บ้านเขียวมาก็ ไอ ดี ผม ไอ ดี ไลน์นะ วาย เอ ไอ วาย เอ ไอ หนึ่งหนึ่งสองห้าสี่สองนะทุกคนนะ ได้ยินเสียงน้ำไหลแบบดูน่ากลัวแล้วทุกคนนะเดี๋ยวผมพาไปเปิดกล้องหลังดีกว่าทุกคนไป let's go ลื่นนะ น้ำน่าจะลึกขึ้นน่าดูทุกคน ผมไม่รู้ว่านางจันทราบหรือยังว่าผมมาหานะ อาจจะรู้แล้วแต่ยังไม่ทำธุระส่วนตัวไม่เสร็จ หรืออาจจะยังไม่รู้ แต่กำลังเตรียมตัวออกมาข้างนอกอยู่หรือเปล่า รู้สึกว่าอากาศดีทุกคนเป็นวัดร้างที่ธรรมชาติมากๆทุกคน สมบูรณ์แบบมากๆเลย พี่ครับ ที่เนี่ยมันเคยมีประวัติพวกอะไรนะ สมิงแก่สมิงพระนะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังวนเวียนหรือว่ายังกลับมาอีกหรือเปล่า แต่ต้องระวังนะ ของนี้มันไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะ มันอาจจะมาแล้วหรืออาจกำลังจะมาหรือ อีกไม่กี่วันถึงจะมา อีกไม่กี่เดือนไม่กี่ปี มันต้องระวังตลอดเวลาถึงจะไม่มีพวกมันแต่ก็ต้องระวังเซฟให้ดีที่สุด เพราะที่นี่ก็มีประวัติที่ไม่ดีแต่มันผ่านมานานละ ซึ่งคิดว่า ทุกวันคงคิดว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับพวกมันนะไอ้พวกสมิงอะเพราะว่ามีพวก ลูกเลี้ยงผี แล้วก็พรานหาเนี้ย คอยล่าตัวพวกมันอยู่ทุกคนผมบอกเลย คอยล่าพวกมันไม่ให้พวกมันได้มาทำชั่วแถวนี้นะทุกคนนะ บรรยากาศดีมากทุกคน ผมเอาไว้กระเป๋าที่ศาลา ตรงโน้น ศาลาศาลาที่เป็นพระพุทธรูปใช่ไหม กระเป๋าผมอยู่นั่นทุกคน น้ำสายนี้ก็ไหลไปเรื่อยทุกคนนะ ไหลยาวไป ผ่านหมู่บ้านสายหมอกด้วยทุกคน นะ แต่ว่าหมู่บ้านสายหมอกจะ สามารถเข้าไปได้ก็ต่อเมื่อ คุณลุงคุณป้าคุณลุงคุณตาคุณตาคุณยายให้เข้านะ จะผ่านหมู่บ้านสายหมอกเลยนะทุกคน ก็ถือว่าเป็นที่ที่สวยแล้วก็ธรรมชาติมากๆที่ผมโคตรชอบนะ ผมบอกเลย อากาศดีพี่ หมู่บ้านสายหมอกเป็นหมู่บ้านที่ผมชอบมากๆอากาศก็ดีมากๆด้วยทุกคน เดี๋ยวผมจะขอ รอนางจันต่อไปก่อน นางอาจจะทำธุระส่วนตัวอยู่นะ ก็ไง รอรับชมรอ ติดตามชมแล้วกันทุกคนนะว่าจะเจอกันเมื่อไหร่ อย่างที่บอกครับผม ตั้งใจอยากให้มันนางมาช่วยผมเพื่อ รีบจัดการนางดวงฤดีให้ได้ทุกคนนะ โอเค เอฟ ซี เราติดตามชมนะครับทุกคนนะอย่าเพิ่งเบื่อนะครับผม เอฟ ซี ครับ มันนานผิดปกตินะทุกคนนะ ซึ่งผม รอนางจันได้ เกือบสี่สิบนาทีสี่สิบห้านาทีแล้วมั้ง ยังไม่เจอวี่แววหรือว่าเสียงนางจันตะโกนลงมาอะไรเลย หรือจะเรียกหาใครเลย ผมจะลองเข้าไปดูนางจันไหมอะ หลังนี้ไม่น่าอยู่น่านางอยู่หลัง น่าเป็นหลังข้างล่างข้างล่างสุดเลย ที่นางจันอยู่นะเป็นหลังข้างล่างสุดนู้นที่มัน ปลอดภัยแล้วก็เป็นจุดที่ไม่มืดไม่ทึบเกินไปนะนางอยู่ต้องการแสงสว่างด้วยทุกคน เพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟนะ ต้องหาอ่าพวกตะเกียงพวกเทียนมาจุดเอาอย่างเดียว โอ้แมงมุม พี่จะไป จะลงไปดูก็ยังลังเลอยู่ว่า จะดีหรือเปล่า ผมปาไปป่าอ่าชายแดนครั้งก่อนทุกคน เจอเจ้างูเหลือมโอ้โห ขนลุกซู่เลย ตัวใหญ่เท่าขาผมประมาณขาหน้าแข้งผมนะความใหญ่มันอะ ไม่รู้ว่ามันกำลังจ้องมองอะไรอยู่หรือเปล่านะนิ่งมากๆนะ ผมเอาหินโยนใส่แล้วยังไม่ขยับตัวนะผมเอาไม้โยนใส่ไม่ใช่หิน เอาไม้โยนใส่มันยังนิ่งเลยนะเหมือนแบบเป็น กลยุทธ์ของมันในการลอกหลอกล่อเหยื่อให้เข้าหาแบบ แบบตายใจนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมจะเข้าไปข้างในดีไหมหรือว่ายังไง เพราะผมเองก็ไม่รู้ว่านางจันจะอยู่ ที่นั่นหรือว่ากำลังทำอะไรอยู่ แต่ผมไม่ค่อยสบายใจนะกลัวนางจันจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า นางจันยังไม่ออกมาสักทีทุกคน บ้านที่ยังอยู่ศาลาล่างทุกคนนะ งั้นเดี๋ยวผมไปรอดูก่อนแล้วกันเพราะผมเองก็ ไม่อยากเข้าไปแบบว่า เดี๋ยวนางตกใจไม่ก็เดี๋ยว นางทำธุระส่วนตัวอยู่มันดูไม่ดีพี่นะ เดี๋ยวขอรอทำก่อนแล้วกัน แถวนี้มีพวกกองอิฐที่เป็นกองอิฐสีแดงไม่รู้ว่าเขามี ทำอะไรไว้ตรงนี้นะทุกคนนะเป็นกองกองอาจจะเป็นฝั่งอะไรหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะพี่นะ แถวนี้ไม่มีเห็ดโคนนะทุกคนนะหายากมากเลย ขอรอแถวนี้แล้วกันนะ พี่ได้ยินเสียงไหม คนได้ยินเสียงไหม คนได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันไหม ผมว่าผมผมไม่หูฝาดผมได้ยินเสียงคนคุยกันนะ นางจันคุยกับพระองค์พระเอกหรือเปล่า เพราะว่าเขาอยู่ ใกล้ๆกันนะทุกคน ก็อาจเป็นไปได้พี่ ก็ต้องทำความรู้จักกันนะจะได้ช่วยเหลือกันไว้ โอเคผมขอลองนี้ก่อนแล้วกัน พี่ครับผมมาเจอเหมือนร่องรอยการคุยนะ ไม่รู้ว่ามีคนมาหาเห็ดแถวนี้หรือเปล่านะแล้วก็เสียงที่ผมได้ยินก่อนหน้านี้ก็ เงียบไปนะเหมือนมีเสียงผู้หญิงผู้ชายคุยกันนะ ผมก็รออยู่เมื่อนางจันจะออกมาสักทีนะแต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปข้างในนะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงยังไงวะ พี่พี่ได้ยินเสียงไหม ไงวะ เฮ้ย
ไปออกไป
ตรงนั้นเหรอทุกคน ใครวะเนี่ย นางจันเหรอ เฮ้ยผู้ชายคือใครอะ
ไป ให้โอกาสไปกับกู ตอนนี้กูจะไม่ได้ไปไหนอีก
เฮ้ย
ไปเฮ้ย
เฮ้ยเป็นใครวะ
กูเป็นใครมึงรู้ดิ
มึงอะเป็นใครกูถามมึงมึงเป็นใครพูดมา
กูมาจับตัวนางจัน
นางจันเป็นไงมั้งเป็นไงบ้างนางจัน
ที่มันทรยศกับ ดวงฤดี
อ๋อ มึงเป็นทาสรับใช้ของหมารับใช้ของไอ้นางดวงดี อ๋อมึงจะมาเอาตัวนางจันเพื่อ ดวงดีสั่งให้มึงมาจับตัวไป
มันทรยศดวงฤดี
ตรงนี้มันชั่วใครอยากจะรับใช้มันนะฮะเป็นคนชั่วมึงไม่รู้เหรอ ฮะ
ไม่รู้เรื่องมึงไม่ต้องพูด
กูรู้ทุกอย่างมึงมากกว่า
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมึง
นางจันระวัง
เฮ้ยมึงกัน
เฮ้ย มึงปล่อย มึงจะปล่อยให้ปล่อย
ไปข้ามึงกัน
นางจันใจเย็นๆเดี๋ยวผมผมไปช่วยนางจัน
ไป
พี่ผมขอไปดูก่อนนะมันเป็นมีอาวุธหรือเปล่าขอเล็งตัวมันก่อน ถ้ามีอาวุธผมแย่แน่พี่ มึงปล่อย บอกมึงปล่อยไง พี่มันไม่ยอมไหมพี่มันจะสู้นะมันจะสู้พี่มันจะสู้ เจ็บแก้วคนเหล็กพี่ผมมีแก้วคนเหล็กกับเหล็กไหลอยู่ มามึงอยากลองของกูมากใช่ไหม พี่พี่ผมจัดการให้ มึงอยากลองของกูมากใช่ไหม ฮะ มึงก็รู้แต่มึงไม่ได้กลับไปหานางดวงดีไอ้มึงเป็นหมาใช้มันนี่ ฮะ
อ้า อ้าทำอะไรใส่กู
นางจัน หลบไว้นางจันหลบไปก่อนอย่าเพิ่งออกมา เจอของดีเป็นไงล่ะแก้วคนเหล็กกูเป็นไงล่ะไงแก้วคนเหล็กกูเป็นไงบ้างอะ
อ้า อ้า
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดีไหม โอ้ยดีไปไหน
อ้าวางไว้ก่อน จะกลับมาเอานางจันให้ได้
นางจัน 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 มานี่นี่มันไปแล้วมันหนีไปแล้ว นางจันนี่ เป็นไงบ้างเจ้ามีบาดแผลไหม คน พี่ พี่มันหนีไปแล้วพี่ ให้อาจารย์นั่นก่อนเป็นไงบ้างมีบาดแผลอะไรไหม
ไม่ก็ไม่มี ข้าขอบใจเจ้ามาก
เฮ้ยพี่ ตอนนี้มันหนีไปแล้วทุกคน นางจันเจ้าไม่มีบาดแผลใช่ไหม เจ้าปลอดภัยดีใช่ไหม ทำไมมันถึงตามเจอเจ้าที่นี่วะมันได้กลิ่นแน่เลย
ข้าไม่รู้
เขาว่ามันได้กลิ่นชัวร์อย่างเงี้ย ไปไปไป มันไม่น่ากล้าเข้ามาเพราะมันโดนแก้วคนเหล็กเข้าไปเมื่อกี้เขาแปะใส่หัวมัน ทุกคน มันมาผมไม่รู้ว่ามันมาที่นี่ถูกยังไงนะหรือว่า นางดวงดีรู้ว่ามันว่านางจันกบดานแถวนี้มันก็เลยตามมาหรือเปล่า ไม่ได้ ผมช่วยนางจันแล้วแต่ว่าทำไงดีต่อองค์พระเอกไปไหนเจ้าเอกไปไหนอะนางจัน
เจ้าเอกเอาไปฝั่งนู้น
ออกไปหาอะไรกินเหรอออกไปหาของป่าเหรอ
ใช่
โหนี่ทิ้งเจ้าไว้คนเดียวนี่พวกมันมาแบบทีเผลอเงี้ย ดีข้ามาเจอก่อนไม่งั้นเจ้าแย่แน่นางจัน เอางี้ เดี๋ยวนี้ข้าอยู่เป็นเพื่อนเจ้าก่อนดูแลเจ้าไปก่อนจะดูมันกลับมาหรือเปล่านะ แล้วค่อยหาวิธีใหม่ ไม่รู้ทำไงต่อแต่ว่าตอนนี้ต้องอยู่เป็นเพื่อนนางจันก่อนไม่รู้มันกลับมาหรือเปล่าทุกคนเพราะผมจัดการมันทั้งน่วมเมื่อกี้ทั้งต่อยมันทั้งตบมันแล้วก็เอาแก้วคนเหล็กแปะใส่หัวมันนะทุกคนนะ โอเค
ข้าขอบใจเจ้ามากนะ
ไม่เป็นไรจันถ้าปลอดภัยก็ดีละข้าจะสบายใจ ข้ามาเพื่อให้อยากให้เจ้าไปช่วยข้าแหละไปช่วยจัดการนางดวงให้ดีแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะมาจัดการเจ้าก่อน เหมือนมันรู้ว่าเจ้า รู้จุดอ่อนมันมันก็เลย สั่งคนมาเก็บเจ้าหรือเปล่า จับตัวเจ้าไปไง โอเค เจ้าอยู่นี่ก่อนนะข้าดูรอบๆก่อน โอเคพี่ผมขอปิดคลิปก่อนทุกคนนะ ผมว่านางจันน่ากลัวนะดูทุกคน